นะครับผู้หลบหนีเข้าเมืองรวมทั้งผู้มีการเฉพาะกิจพื้นที่นะครับเป็นแผนที่ทาง กองทัพ
หมายกรณีเหตุการณ์ทางการเมืองของประเทศเมียนมา ซึ่งพื้นที่เราเกี่ยวข้องก็คือบริเวณจังหวัดท่าขี้เหล็กนะครับ ซึ่งยังมีการทะลักเข้ามาถ้าหากมีเป็นแผนเพื่อรองรับ แล้วก็เรียนที่ประชุมว่าในส่วนของแผนนั้นเราทางผมเองเนี่ยโดยหน่วยเฉพาะกิจเนี่ยได้ประสานทางข้างกับหน่วยงานในพื้นที่ เพื่อที่จะได้ จัดทำแผนนี้ขึ้นมา วันนี้มีการนำเสนอให้ทุกคนรับทราบนะครับมีทั้งหมด 4 ส่วนในการปฏิบัติงาน แล้วแต่ละส่วนเมื่อรับไปแล้วขอให้เร่งรัดในการทำข้อมูลเพิ่มเติม เพื่อลงรายละเอียดของแผน เราเรียนว่าในวันที่ 19 มีนานี้ทางผู้บัญชาการทหารบก หรือผู้บัญชาการศูนย์บริการทหารบกนั้น จะเดินทางเข้ามาในพื้นที่ห้องประชุมของด่านพรมแดนที่ 2 จากนั้นจะไปดูสถานที่ตามแผนที่กำหนดไว้นะครับ ก็คือมีพื้นที่แรกรับได้แจ้งไปแผนเดิมเรากำหนดไปที่สนามกีฬาเทศบาลแม่สาย แต่ด้วยความขัดข้องทางธุรการหลาย ๆ ประการนะครับ ทั้งที่หลับที่กินที่อยู่รวมถึงห้องน้ำห้องส้วม ก็เลยมีการไปเพิ่มเติมพื้นที่แห่งใหม่ก็คือบริเวณหอประชุมพระเจ้าพรหมมหาราช ซึ่งเป็นพื้นที่ค่อนข้างมิดชิด สามารถบรรจุคนได้ประมาณ 300 คนสุริยพร จากนั้นจะเดินทางกลับนะครับผมมาอยู่แค่ไม่ถึงเที่ยงนะครับ ก็เรียนทุกท่านที่ประชุมทราบแล้วก็เดี๋ยวรายละเอียดของแผนนั้น เดี๋ยวผมจะขออนุญาตให้เสนาธิการหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารม้าที่ 3เป็นผู้บรรยายในภาพรวม
รองรับผู้ลักลอบหลบหนีเข้าเมือง ตามแนวชายแดนนะครับของหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารม้าที่ 3 แล้วก็จะชี้แจงให้กับหนีเข้าเมืองในเขตรับผิดชอบของหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารม้าที่ 3 นะครับ เกิดขึ้นเฉพาะพื้นที่ตามแนวชายแดนเมียนมาไทยนะครับ ด้านตรงข้ามอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับสำหรับพื้นที่อื่นๆนะครับ ในเขตรับผิดชอบอยู่ในภาวะปกติครับสปก.อำเภอแม่สายนะครับอวท แม่สายด่านควบคุมโรคนะครับ 11 ส่วนด้วยกันนะครับ ส่วนที่ 2 การ ประสานงานกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้องนะครับ โดยมีนายอำเภอแม่สายเป็นผู้บัญชาการเหตุการณ์นะครับ แล้วก็ผู้ลักลอบหลบหนีเข้าเมืองณพื้นที่แรกรับนะครับ จัดตั้งพื้นที่แรกรับตลอดแนวชายแดนนะครับ โดยห่างจากแนวชายแดนอย่างน้อยไม่เกิน 1 กิโลเมตรนะครับ ก็ตรวจประวัติบุคคลขั้นต้นนะครับ ส่วนที่2นะครับ ส่วนควบคุมการเคลื่อนย้าย มีหน้าที่แล้วก็ความรับผิดชอบดังนี้นะครับตำรวจภูธรแม่สายจัดตั้งส่วนควบคุมการเคลื่อนย้าย ที่หน้าว่าการอำเภอแม่สายนะครับ เพื่อควบคุมวางแผนอำนวยการการเคลื่อนย้าย